สวัสดีครับ จากช่อง D.A.D.channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะนำ ตัวเขาเรียกว่าอะไรหลอด LED ภายในตัวรถนะครับ ภายในเก๋งครับ แล้วก็ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง มาเปลี่ยนนะเป็นสีขาว ซึ่งของเดิมมันเป็นสีส้มนะครับ เป็นหลอดเสียบ เราจะมาเปลี่ยนเป็น LED กัน เลยจะมา บอกวิธี งัดแงะ อย่างไรไม่ให้มันมีเกิดข้อผิดพลาดทำให้มันเสียหายนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ อันนี้ก็คือหลอด LED นะครับ ที่เราสั่งมาจะมาเปลี่ยนในตัวเก๋งกับตัวห้องเก็บสัมภาระนะครับ เอ่อผมสั่งมาในแอปส้มนะครับ ในวันที่หกเดือนหก มันก็จะมีโปร ราคาหนึ่งชิ้นเก้าบาทเอง แล้วพอดีผมได้ฟรีค่าส่งด้วย เอ่อถ้าผมสั่งสี่ชิ้นเนี่ย มันก็ จะไม่ได้ฟรีส่งครับ เพราะมันต้องเกินสี่สิบเก้าบาท ผมก็เลยสั่งเป็นแปดตัว นะครับ ก็สำรองไว้ครับ อ่า แล้ว อันนี้เป็นรุ่นของผมนะครับ มันเป็น Civic FC นะครับ นี่ไฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ ไขควงปากแบนแบนมากๆนะครับ ซึ่ง แบนแบบว่าโอ้โหมิลเดียวมั้ง ถึงหรือเปล่าเนี่ย แล้วคือ โดยปกติมันจะมีขายตัวงัดนะครับ เป็นพลาสติกแบนๆหน่อย งัดมันก็จะไม่มีร่องรอยอะไรครับ แต่ตัวนี้ผมมองแล้วว่ามันก็น่าจะไม่มีปัญหาเพราะมันลื่นแล้วก็แบนมาก นะครับ วิธีถอดของอ่า Civic FC นะครับ รุ่นนี้ที่ผมใช้ก็คือ เข้าตรงกลางเลยนะครับ ลองงัด ออกมาข้างหนึ่งก็มางัดอีกข้าง แค่นี้ครับ อีกข้างหนึ่งก็ใช้มืองัดเลยครับ ปิดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันร้อน แล้วก็ดึงหลอดออกมา เนี่ย หลอดเดิมมันจะเป็นอย่างนี้สีส้ม เป็นหลอดเสียบหลอดไส้นะครับ ข้างนี้ เห็นสีไหมเริ่ม ดำๆแล้ว มันร้อน เพราะว่าเปิดใช้ฝั่งนี้บ่อยกว่า ผมคนขับเวลาไปไหนมาไหนหาของครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ อ่า อันนี้เราออกปั๊บ แล้ว เราก็นำเจ้า หลอด LED เนี่ยครับ เสียบกลับเข้าไป เนี่ยแทนทั้งสองข้าง แล้วเราก็ลองดู อ้าวไม่ติด อ้าวไม่ติด อ่า ถ้าไม่ติดก็กลับข้างนะครับเพราะว่าหลอด LED ระบบเขาจะแตกต่างจากตัวนั้นนะตัวนั้นมันจะเป็นขั้ว เนี่ยขั้วมันจะแบ่งเป็นสองข้างเลยนะครับของสำหรับตัวเดิมมันเนี้ย ขั้วหนึ่งจะมาข้างหนึ่งจะมีหลอดขั้วทองแดงอยู่นะครับ เนี่ย อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอเสียบปุ๊บมันจะได้เลยแต่อันเนี้ยรู้สึกเขาจะมาฝั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นมันต้อง สับ ก็คือถ้าไม่ติดก็คือสับข้างครับอย่าไปตกใจว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้หรือเปล่านะฮะลองสับดูก่อน นี่นะฮะเรียบร้อยครับแล้วก็ปิดเข้าที่เดิม ก็เราถอดจากข้างในก่อนนะฮะ คือเข้ามายังไงก็ออกอย่างนั้นนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีเกลียวเอ้ยมีมีเงี้ยงเห็นไหมฮะ มันจะเป็นต้องเราเข้าไปก่อนเพราะมันจะล็อกตัว ให้เรากดแล้วมันกระเด้งกลับไว้ครับ ส่วนตัวนี้มันจะเข้าไปล็อกไว้เฉยๆอ่า สวยงามครับ สว่างกว่าเดิมเยอะนะ เมื่อกี้จากที่ดู แล้วจากนี้ เราก็จะมา เปลี่ยนเจ้าตัว ตรงกลางกันครับ อันนี้คือหน้ารถนะครับ ตรง สองหน้าคอนโซล อ่าหลังจากที่เปลี่ยนคู่หน้าเสร็จนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนตัวไฟหลังคานะครับ อ่าถ้าสังเกตนะครับอันนี้คือ Civic FC นะครับ อ่ามันจะมีอยู่ติ่งที่ที่เอาไว้ยึดนะฮะอยู่สี่ติ่งนะครับ แต่แล้วเราจะไม่งัดฝั่งนี้นะเพราะว่ามันจะขอบเล็กเพราะว่ามันมันมันครอบตัวสวิตช์อยู่เดี๋ยวมันจะแตกได้เราจะมางัดฝั่งนี้แทนนะครับ
เปิดไฟก่อนดิ จะได้ดูว่ามันเป็นสีส้ม
อ่าเนี่ยนี่ไฟเดิมนะครับ
เขาเรียกอะไรสีอะไร ส้ม
สีส้มสีส้ม อ่ะปิด
ไม่ใช่ warm light
เราไม่เปิดไว้นะจะทำงานเพราะว่ามันร้อนแล้วเราก็เข้าไปตามร่องมันนะครับ แล้วก็งัด อ่าแค่นี้เองครับ จากนั้น โอ้ยังร้อนอยู่ เราก็จะดึงออกมา ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกพิเศษนะครับไม่ให้มันขยับ อ่า หลอดอีกแบบเดียวกันนะฮะใช้งานบ่อยเริ่มดำใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเอาตัว LED เข้าไป เรียบร้อย เห็นไหมครับ สีขาวนะครับ สว่าง จากนั้นเราก็ปิดเข้าไปที่เดิมครับ เนี่ยที่เราไม่งัดฝั่งนี้เพราะว่ากลัวทางมันฝั่งนี้มันเนื้อที่ยึดเหนี่ยวมันน้อยกว่าเดี๋ยวกลัวมันจะแตก แล้วเวลาเข้าก็เข้าฝั่งนี้ก่อนนะครับ เข้าทางฝั่ง ตัว on off เนี่ยก่อน แล้วค่อยมากด นี่ แค่นี้เองครับ เรียบร้อย เนี่ย ตรงกลางไฟกลาง เปิดประตูอยู่นะ มันเลยติด ปิด โอเค ครับ แล้วอันนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเป็นไฟ เอ่อ เป็นไฟที่อยู่ที่ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ วิธีง่ายนิดเดียวครับ มันจะมีสองร่องด้านนี้เห็นไหมฮะ ที่เป็นร่องยุบเข้าไปเนี่ย บางคนไปงัดงัดไม่ได้นะ มันแตก เห็นไหมครับ บางคนก็นึกว่าเอาอะไรมางัด ไม่ใช่นะ เนี่ยครับ คุณแค่จับสองข้าง แล้วขยับมาทางด้านขวา แค่นี้ครับ เนี่ยเรียบร้อย แล้วก็แกะออกจากขั้วก่อนนะครับ มันร้อนนะ
นี่คือไฟสีส้มนะ ไฟเก่า
ใช่ อันนี้ต้องร้อนหายร้อนแล้วล่ะ เพราะว่ามันร้อน ดึงไม่ได้ อ่ะ ได้ได้ แล้วเราก็เอาตัว LED ใส่ อันนี้ผมเทียบจากตัวอย่างที่ที่ ที่จะซื้อนะผมผมดูจากว่ารูปเขามีตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยประกบกันนะ บางเพื่อนเพื่อนบางคนที่ไม่รู้ว่าอยากให้สว่างมากๆก็เลยไปแบบ สั่งมาโดยที่ไม่ได้ดูขนาดนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามาแล้วพยาวไป อย่างเงี้ยยาวไม่เป็นไร ก็สว่างมากขึ้น แต่สำหรับในห้องโดยสารนั้นมันจะมีที่ปิดที่เปิดนะ ถ้าเรายาวมันจะติดเราก็ใช้ไม่ได้นะครับเลยต้องเสียเวลาเสียเงินสั่งใหม่นะครับ จากนั้นเราก็ลองเสียบดู อ่ะแสดงว่าข้างนี้ไม่ใช่ เราก็เสียบอีกข้างหนึ่ง แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว จากนั้นก็เอาเข้าที่เดิมครับ เอาทางสายเข้าไปก่อน อย่างนี้นะฮะ เพื่อจะซ่อนสายครับ แล้วก็ กด แล้วก็ดันมาทางสาย แค่นี้ฮะ แค่นี้แน่นแล้ว ไม่อย่าไปงัดนะครับ บางคนไม่รู้ไปงัดเนี่ย แป๊กหักต้องไปเสียหาเวลาเสียเวลาซื้อตัวนี้มาเพิ่มอีกนะครับ สว่างนะครับ มองจากตรงนี้ยังรู้เลยว่าสว่างกว่าตัวสีส้มเมื่อกี้เยอะ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟในห้องโดยสารนะครับสามจุดกับตัวห้องเก็บสัมภาระหนึ่งจุดนะครับ เอ่อซึ่งเป็นงานที่ทำได้ไม่ยากง่ายมากนะครับ ก็ฝาก วิธีทำมาไว้เพื่อจะได้บางคนไม่รู้ไปงัดๆแล้วมันเสียหายนะครับ เราแนะวิธีนิดๆหน่อยๆเพื่อให้งัดออกมาแล้วใช้งานได้ดีนะครับ ครับเช่นเคยครับฝากช่อง D.A.D.channel ของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง D.A.D.channel ของเราครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ